สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Quinzel ช่องให้ความรู้เกี่ยวกับเกม Terraria คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Game Progress กัน หรือก็คือคลิปสรุปภาพรวมการเล่นเกมจากตัวเปล่าๆไปจนถึงจบบอสอย่าง Moon Lord นั่นเอง ซึ่งเขาจะขอแบ่งเอาไว้เป็นทั้งหมด 12 part Part ที่ 1 Getting Start เริ่มเกมมาเราจะต้องตัดต้นไม้ก่อนเลย การมีไม้เยอะๆในช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะมันใช้ทำอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็จะมีเจ้าพวกสลามหลากสีอยู่ เนื่องจากเราก็ไม่ใช่คนรักสงบสักเท่าไหร่ ก็จัดการฆ่ามันให้หมดเลย พยายามเก็บรวบรวมทรัพยากรที่หาได้ไว้ให้มากที่สุด และก่อนที่จะตกดึกให้เพื่อนๆสร้างบ้านเพื่อเป็นแหล่งกบดานจากพวกซอมบี้หรือพวกลูกตาที่จะมาทำร้ายเรา แล้วก็สร้างเป็นบ้านสำหรับไกด์ NPC คนแรกของเราที่จะช่วยแนะนำเรื่องต่างๆให้ โดยบ้านที่เราทำก็ควรจะมีโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ไฟอีกนิดหน่อย สร้างเอาไว้หลายๆห้องเลยเผื่อเอาไว้ให้ NPC ตัวอื่นๆด้วย แล้วค่อยแสดงฝีมือการสร้างบ้านสุดหรูในตอนว่างๆนะ แล้วก็ได้เวลาสำรวจเดินเปิด map เพื่อสำรวจว่ามี biome อะไรอยู่ที่ไหนบ้าง หรือบางทีเพื่อนๆอาจจะเจอ Living Tree และกล่องสมบัติระหว่างการสำรวจก็ได้ ในนั้นมีของที่พอใช้ได้สำหรับการอยู่รอดในเกมช่วงแรกๆเลยล่ะ Part ที่ 2 Pre Hard Mode หลังจากที่สำรวจรอบๆแล้วให้ทุกคนลองลงเหมืองใกล้บ้านเพื่อหาแร่ชนิดต่างๆ หรือบางทีอาจจะเจอกล่องสมบัติซ่อนอยู่ก็ได้นะ แล้วถ้าเจอแร่แล้วเนี่ยก็ทำการขุดเลย ขุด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 ให้เยอะที่สุดเท่าที่เจอ แล้วก็หอบแร่พวกนั้นมาหลอมแล้วก็ทำการอัปเกรด pickaxe เพื่อที่จะได้สะดวกรวดเร็วต่อการลงเหมืองขุดแร่ในครั้งต่อไปมากขึ้น ในระหว่างการสำรวจและขุดแร่ ทุกคนอาจจะเจอเจ้าหัวใจดวงนี้ มันเรียกว่า Life Crystal เมื่อกดใช้มันจะช่วยเพิ่ม Max HP ของ Player และเมื่อเรามีหัวใจถึง 6 ดวงและบ้านของเราก็ยังว่างอยู่ จะมี NPC นางพยาบาลสุดสวยย้ายเข้ามาอยู่ด้วย NPC ตัวนี้จะไม่ได้ขายของหรือว่าขายยาให้เรา แต่จะทำการรักษาเพิ่มเลือดลบ debuff ให้ แต่มารักษาแล้วก็ต้องจ่ายเงินด้วยนะทำงานก็ต้องได้เงินสิ เมื่อเพื่อนๆมีหัวใจถึง 10 ดวง ก็จะมีโอกาสที่ Eye of Cthulhu จะเกิด หรือจะ summon ด้วย Suspicious Looking Eye แต่ก่อนจะสู้กับบอสทุกคนควรจะสร้าง arena ยาวๆสัก 2-3 ชั้น เพื่อใช้ในการต่อสู้กับบอสตัวแรกและบอสตัวต่อๆไป บอสตัวนี้จะ drop แร่ Demonite หรือ Crimtane ออกมา สามารถนำแร่ที่ได้ไป craft เป็นอาวุธที่ทุกคนต้องการได้เลย Part ที่ 3 Evil Biome เป็น biome ปีศาจที่ในหนึ่งโลกจะมีอยู่ชนิดเดียว อาจจะเป็น The Corruption หรือ The Crimson ซึ่ง biome พวกนี้จะมีแต่อสูรกายดุร้ายหน้าตาน่าเกลียดอยู่เต็มไปหมด โดยเราจะไปประจนภัยใน biome นี้เพื่อทำลาย orb สุ่มหาอาวุธ เมื่อทำลายครบ 3 อันจะเป็นการอัญเชิญ Evil Boss ออกมา นั่นก็คือ Eater of World หรือ Bane of Cthulhu หลังจากที่พิชิต Evil Boss เสร็จ จะมีโอกาสที่อุกกาบาตจะพุ่งลงมาชนโลก โดยจะมีข้อความแจ้งเตือนตามนี้เลย ทุกคนจะต้องเดินหาจุดที่อุกกาบาตตกและเก็บแร่ Meteorite เพื่อทำเซตชุด Meteor Armor หรืออาวุธต่างๆ และยังเพิ่มโอกาสที่จะเกิด Goblin Army หรือหาของเรียกอีเวนต์จาก Goblin Scout อีเวนต์นี้จะมีเหล่า Goblin บุกโจมตีบ้านของ player และถ้าทุกคนชนะอีเวนต์นี้จะมี NPC ตัวใหม่นั่นก็คือ Goblin Tinkerer Goblin รักสงบสุดเปรื่องตัวนี้จะถูกจับมัดอยู่ในถ้ำ เพื่อนๆจะต้องไปตามหาเพื่อช่วยมัน กอบบินรักสงบตัวนี้จะมีบริการ Reforge หรือการตีบวกเพื่อให้ได้ modifier ที่ดีขึ้น เขาขอบอกเลยว่าต้องเก็บเงินมา reforge ของให้ได้ modifier เทพๆให้ได้เลยนะ มันช่วยให้สู้บอสได้ง่ายขึ้นด้วย Part ที่ 4 Jungle biome ที่ใหญ่ที่สุด มอนก็เยอะที่สุด มีแต่ตัวอันตรายแถมยังทำติดพิษอีก การที่ทุกคนจะยอมมาก็ต้องเป็นเพราะมาหาของ drop หรือว่าอยากจะซ่ากันแน่ๆ และของ drop ที่ทุกคนจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยก็จะมี Vine จาก Man Eater Stinger จากพวก Hornet หรือ Spike Jungle Slime และ Jungle Spore สปอร์สีเขียวเรืองแสง Beehive เป็น mini biome ใน jungle ข้างในจะมีบ่อน้ำผึ้งและตัวอ่อนอยู่ ถ้าทุกคนเตรียม arena กว้างๆแล้วก็ทำการตีตัวอ่อนนั้นได้เลย บอส Queen Bee จะปรากฏตัวออกมา แนะนำให้สู้แค่ใน biome jungle นะ เพราะถ้าไปสู้ที่อื่นแล้วก็รู้เรื่อง บอสตัวนี้จะ drop ของเยอะแยะเลย แต่เขาอยากให้เก็บ Bee Nest ไว้นะ อันนี้เนี่ยของดี หลังสู้ราชินีผึ้งไปทุกคนก็จะได้ Witch Doctor หมอผีลึกลับคนนี้จะขายของต่างๆ โดยจะเป็นของเกี่ยวกับสาย summon ไม่ว่าจะเป็นเซต Tiki Armor Pygmy Necklace ที่ช่วยเพิ่มจำนวน minion Hercules Beetle ที่เพิ่ม damage ของอาวุธ summon แต่ของทั้ง 3 อย่างนี้จะถูกขายตอนช่วง hard mode เพื่อนๆสาย summon จะต้องชอบ NPC ตัวนี้แน่ๆ Part ที่ 5 Dungeon ตัว dungeon นั้นจะอยู่ฝั่งเดียวกับ Snow Biome เสมอ ลองสังเกตกันได้นะ ซึ่งด้านหน้า dungeon เนี่ยก็จะมี Old Man ยืนอยู่ข้างหน้า และเมื่อเราไปคุยกับชายสูงวัยที่ถูกสาปให้เฝ้า dungeon คนนี้ในตอนกลางคืนแล้วก็เขาจะกลายเป็นบอส skeleton ซึ่งเราจะต้องพิชิตเจ้าหัวกะโหลกนี้ให้ได้ก่อนที่จะลงดัน และในดันก็ต้องมีอุปสรรคสักหน่อยไม่ว่าจะเป็นมอนหรือว่ากับดักเขาขอแนะนำยา Danger Sense ตัวนี้เลย มันจะช่วยทำให้มองเห็นกับดักได้ง่าย และถ้าทุกคนเจอ Water Candle สีฟ้าอันนี้ก็ให้ขุดเก็บมาด้วย เพราะเทียนตัวนี้จะทำให้มอนเกิดเยอะขึ้นกว่าปกติ แล้วมอนที่เราต้องตามล่าเลยก็คือ Dungeon Slime ข้างในตัว slime นี้จะมีกุญแจทองอยู่ อย่าลืมเก็บมาเปิดล็อก gold chest กันล่ะ ในกล่องทองนี้มีอาวุธดีๆเพียบเลย ในระหว่างการต่อสู้สุดชุลมุน ทุกคนอาจจะเจอ mechanic สาวช่างสุดเท่เธอจะขายของเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า พวกประแจ สายไฟ สวิตช์และของต่างๆ เพื่อนๆสายเทคนิคสายต่อวงจรจะต้องถูกใจกันแน่ๆ Part ที่ 6 The Underworld หรือก็คือ biome นรกนั่นเอง แนะนำให้เพื่อนๆทำ Hellvator ทางลัดสู่โลกนรก เป็นการขุดทางแบบดิ่งลงไปจนถึงสุดโลก แต่ระวังเพลินจะตกลาวาก่อนล่ะ ต่อไปให้ทุกคนเทน้ำลงบนลาวาเพื่อขุด obsidian ไปทำของกันไฟ หรือทำหน้ากาก Obsidian Skull รวมไปถึงยา Obsidian Skin เพราะยานี้จะช่วยให้ player ทนลาวาได้สักระยะหนึ่ง และ The Underworld ก็จะมี Ruin Houses ตึกร้างอยู่เป็นช่วงๆ ให้ทุกคนหา Hellforge เตาหลอมขั้น 2 ที่ใช้หลอมแร่ Hellstone ซึ่งตัวแร่นี้มันจะอยู่ใต้ลาวา เพื่อนๆเลยต้องใช้ Obsidian Skin Potion เพื่อลงไปขุดแร่ และทำ Molten Armor หรืออาวุธสายต่างๆ ตามที่ทุกคนเล่น แล้วก็อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในนรกกัน เพื่อนๆจะต้องเจอกับพวก demon เยอะแน่ๆ แต่มันจะมีบางตัวที่ถือไกด์ voodoo doll มา ให้ทุกคนเก็บตุ๊กตาเอาไว้ก่อน แล้วมาสร้าง arena เป็นทางยาวให้ไกลที่สุด แบบไกลมากๆให้ได้ แล้วตอนนั้นแหละทุกคนก็เขวี้ยงตุ๊กตาไกด์นั้นได้เลย เมื่อบอส Wall of Flesh ปรากฏตัวมาให้เพื่อนๆปา Bee Net ที่เก็บมาใส่บอสเลย เพราะเอาชนะบอสกำแพงตัวนี้ได้ก็จะเป็นการปลดล็อกโลกเราเข้าสู่ Hard Mode Part ที่ 7 Hard Mode หลังจากที่ชนะ Wall of Flesh มาได้ มันจะ drop ค้อน Hammer เป็นค้อนที่เอาไว้ทำลาย altar แต่ก็เหลือ altar ไว้ใกล้ๆบ้านด้วยนะเผื่อจะ craft ของเรียกบอส เมื่อ altar ถูกทำลายจะทำให้เกิดแร่ Hard Mode ทั้ง 3 ชนิด 3 สีตามนี้เลย ซึ่งแร่ตัวที่ 2 นี้เราจะเอาไปทำเป็น anvil ส่วนแร่ตัวที่ 3ทำเป็นเตาหลอม เป็น crafting station ของช่วง Hard Mode ซึ่งช่วง Hard Mode ชื่อก็บอกอยู่ว่ายาก ทำให้พวก monster แข็งแกร่งและโหดขึ้น แถมยังมี biome ใหม่เพิ่มมาอีกนั่นก็คือ Hollow Biome biome สีสันสดใสน่ารักฟรุ้งฟริ้งมียูนิคอร์นให้ดูเล่นเพลินๆ ก็แย่แล้ว พวกสัตว์ที่นี่มันอันตรายยิ่งกว่าเก่าซะอีก แต่เราก็ยังต้องมาหาเพื่อหา Soul of Light สีชมพู ที่ drop จากมอนใน Underground Hollow และไปที่ Underground Evil biome สุดสยองเพื่อหา Soul of Night สีม่วง Soul สุดท้ายทุกคนจะต้องบินขึ้นไปหาเจ้ามังกร wyvern ตัวยาวๆ ที่จะ drop Soul of Flight สีฟ้า ที่เจ๋งของ soul นี้ก็คือมันเป็นวัตถุดิบในการ craft ปีก สามารถทำปีกได้หลายแบบหลายตัวเลือกเลย ตัวปีกนี้จะช่วยตัด fall damage และสะดวกในการต่อสู้กับบอสด้วย และยังมีมอนตัวใหม่สุดแปลกด้วยก็คือเจ้า Mimic กล่องมีชีวิตลึกลับหายากที่อยู่ในชั้นใต้ดิน มันมีขนาดตัวใหญ่กว่ากล่องธรรมดา มีหลายชนิดตามแต่ละ biome หน้าตาก็จะต่างกัน และด้วยความ rare ของมันทำให้มีของ drop ดีๆ มากมายหลายอย่างเลย Part ที่ 8 Mechanical Boss The Destroyer หนอนจักรกลตัวยักษ์ The Twin แฝดลูกตาสองสี และ Skeleton Prime หัวกะโหลกโลหะตาแดงแจ๋ บอสจักรกลทั้ง 3 ตัวนี้เพื่อนๆจะเรียกตัวไหนออกมาสู้ก่อนก็ได้ แต่เขาขอแนะนำเป็นเจ้า The Destroyer เป็นตัวแรก แค่เพื่อนๆเตรียมยาเตรียม arena แล้วก็เตรียมใจที่จะชนะ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะชนะบอสทั้ง 3 ตัวนี้แล้ว เจ้าบอสทั้ง 3 ก็จะให้ soul คนละชนิดกัน 1. Soul of Might นำไป craft เป็น Light Disc อาวุธแผ่นกลมๆของสาย melee และ Mega Shark ปืนไอหลามสาย range 2. Soul of Sight ใช้ craft Optic Staff คาถาเสกลูกตาสาย summon กับ Rainbow Rod คาถาเวทสีรุ้งของสายเวท และ 3. Soul of Light craft เป็น Flamethrower ปืนพ่นไฟอันร้อนแรงของสาย Range นอกจาก soul แล้วก็ยัง drop Hollow Bar แร่ hard mode สีแปลกตาอันใหม่ ที่สามารถนำไปทำ Hollow Armor และอาวุธของแต่ละสาย ที่สำคัญ craft Pickaxe มาด้วย เพราะได้เวลาที่เราจะไปขุดแร่เขียวใน biome ยักษ์กันแล้ว part ที่ 9 Hard Mode Jungle มาถึงจุดนี้ทุกคนน่าจะมีเลือดเต็มหลอดกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ max แค่นี้นะ เพราะ jungle ขอเสนอ Life Fruit ผลไม้รูปหัวใจสีเหลืองที่จะแอบอยู่ข้างๆเรา มันจะเพิ่ม Max HP ของ Player เป็นหลอดเลือดทองจนสุดที่ 500 เลย แต่จุดประสงค์ที่มาก็เพื่อขุดแร่ Chlorophyte ด้วย Pickaxe ที่ทำมา และแร่เขียวนี้ก็เอาไปทำ Chlorophyte Armor และอาวุธได้เลย แถมถ้าเราทำ Chlorophyte Bullet กระสุนสีเขียวลูกนี้จะต้องดูดสายตานักแม่นปืนแน่นอน เพราะกระสุนนี้เป็นกระสุนติดตามตัวศัตรู เจ๋งเลยใช่ไหม และสาย melee ก็คงจะตื่นเต้นกัน เพราะแร่เขียวที่ได้มานั้นจะช่วยปลดล็อกการ craft ดาบขั้นต่อทำให้ได้เจ้าดาบสุดโหดอย่าง Terra Blade นั่นเอง และในระหว่างที่ต่อสู้หรือเคลียร์ทางเดินก็ระวังเจ้า Plantera Bulb ดอกบัวตูมสีชมพูบนพื้นเอาไว้ด้วย เพราะมันคือที่เรียกบอสตัวต่อไปออกมา แนะนำให้ทุกคนสร้าง arena กว้างๆใหญ่ๆเอาไว้ ย้ำว่ากว้างๆเลยนะ เพราะพอเราตี Plantera Bulb จะเป็นการอัญเชิญบอส Plantera ดอกบัวสีชมพูดอกใหญ่ที่รากจะเป็นขาโยเยะเต็มไปหมดออกมา Part ที่ 10 Post Plantera ให้ทุกคนสร้าง biome Growing Mushroom บนพื้นดินหรือบนเกาะลอยฟ้าสักเกาะก็ได้ โดยเอา Mushroom Grass Seed ไปโรยบน mud block หรือดินเหนียวที่เราทำเอาไว้ การที่เพื่อนๆสร้าง biome นี้มาจะทำให้มี Truffle NPC มนุษย์เห็ดมาอยู่ในบ้าน Truffle จะขายของเกี่ยวกับเห็ด โดยเฉพาะ Auto Hammer จะเป็นเครื่องบดเห็ดให้กลายเป็นแร่ Shroomite เพื่อที่เราจะได้ทำเซต Shroomite Armor ของสาย Range หลังจากที่เราชนะ Plantera ได้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยพ่อมอนส์อย่าง dungeon ก็มีการอัปเกรดตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นและเรียกกำลังเสริมตัวใหม่เข้ามา มอนส์ใหม่ที่น่าสนใจก็คือเจ้า Dungeon Spirit วิญญาณสีฟ้าที่จะ drop Ectoplasm ส่วนประกอบการทำแร่ Specter ที่จะนำไปทำ Specter Armor ชุดเกราะของสายเวท และสุดท้ายทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่าเขาจะพาไปหาชุดเกราะสายอะไร ใช่แล้วชุดเกราะของสาย melee ทุกคนจะต้องไปทะลวง jungle ไปหา Jungle Temple เพื่อนๆจะพบอิฐสีส้มแข็งๆ ทางเข้ามีอยู่แค่ทางเดียว หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมเอา Temple Key มาไขประตูนะ ข้างในวัดนี้จะมีกับดักและ lizard อยู่เต็มไปหมด และในห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องเรียกบอส golem นักชก ที่ drop อาวุธสายต่างๆ และ Beetle Husk ที่ใช้ในการ craft ชุดเกราะ Beetle Armor นั่นเอง Part ที่ 11 Post Golem หลังจากจบ Water Golem ช่วงนี้ก็จะชิลๆให้เพื่อนๆได้ฟาร์มของเก็บกัน เพราะงั้นเราก็มาลุยอีเวนต์ให้หมดกันเลย มีทั้ง Frost Moon ในธีมคริสต์มาส Pumpkin Moon ในของฮาโลวีน และ Solar Eclipse ในแนวฆาตกรโรคจิต ในอีเวนต์แต่ละอันก็จะมีความสนุกที่ต่างกันไป ของ drop ก็ได้มาไม่น้อยเลย และ Martian Madness อีเวนต์นี้จะมีความยากกว่าอันอื่นหน่อย วิธีการเรียกอีเวนต์นี้ก็ต้องบินขึ้นไปหา UFO แล้วก็ให้มันสแกนตัว player แล้วมันก็จะส่งกองทัพต่างดาวมากันเพียบเลย ชาวอังคารพวกนี้ก็จะ drop ของดีอยู่นะ แต่ตัวหัวหน้า Martian Sorcerer ของพวกมันเนี่ย ของดีที่ควรจะหาเลยก็จะเป็น Cosmic Kaki เป็นสัตว์ขี่ที่เท่แล้วก็มีประโยชน์มากเลยแหละ มาถึง part สุดท้ายกันแล้ว เก่งมากเลยทุกคน part ที่ 12 Lunar Event ในตอนนี้จะมีเหล่าลัทธิ Lunatic Cultist คนคลั่งศาสนาอยู่ที่หน้า dungeon และด้วยความร้อนแรงอยากจบเกมก็ไปท้าสู้กันเลย เมื่อเอาชนะหัวหน้าลัทธินี้แล้วจะเข้าสู่ช่วง Lunar Event เสาทั้ง 4 จะปรากฏออกมา เสาที่ 1 Solar Pillar เสาสีส้มของสาย melee เสาที่ 2 Vortex Pillar เสาสีเขียวมิ้นท์ของสาย range เสาที่ 3 Nebula Pillar เสาสีม่วงของสาย magic และเสาสุดท้ายเสาที่ 4 Stardust Pillar เสาสีฟ้าสาย summon ทั้ง 4 เสาก็มี monster ที่มีความสามารถต่างกันไปตามแต่ละสาย ซึ่งทุกคนก็ตรงไปที่เสาประจำสายตัวเองได้เลย สู้กับมอนประจำเสาจนกว่าโล่รอบ pillar จะหายไป player ถึงจะสามารถทำลายตัว pillar ได้ แล้วก็เก็บ fragment ที่ได้มา craft อาวุธตามที่ทุกคนเล่นได้เลย หลังจากที่ได้เซตชุดออกรบแล้ว ก็ตามทำลายเสา pillar ที่เหลือให้ครบอีก 3 เสา เมื่อ pillar แท่นสุดท้ายถูกทำลาย ให้ทุกคนกลับบ้านเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะรับศึกหนักได้เลย หน้าจอของ player ก็จะมัวแล้วก็กระพริบเป็นเวลา 1 นาที แล้วบอส Moon Lord ตัวมหึใหญ่ที่เพื่อนๆเฝ้ารอก็จะปรากฏตัวออกมา อลังการสุดๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Game Progress ถ้าอยากรู้เรื่องต่างๆในเกม Terraria อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันเอาไว้นะ แล้วถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย